นี่จะเพจ Mahahengประกันภัยครับ ในกรณีครับที่ มีตัวแทนนายหน้าครับ ต้องการให้เราครับยกเลิกกรมธรรม์เก่าครับ เพื่อมาทำกับเขาแบบนี้ครับ ควรหรือไม่ครับ ทางกฎหมายก่อนครับ ทางกฎหมายนี่ไม่สามารถเอาผิดตัวแทนนายหน้าคนนั้นได้นะครับ แต่สิ่งที่ผิดในตัวของวิชาชีพของคนที่ทำประกันนั่นคือผิดเรื่องของจรรยาบรรณนะครับ ส่วนส่วนในเรื่องของความเสียหายของตัวลูกค้าเองมันมันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า แม้ว่าครับจะยกเลิกและทำกับท่านนะครับ ความคุ้มครองครับได้เงินประกันคืนก็จริงครับ แต่มันคุ้มครองไปแล้วครับ จะไม่ได้คืนในราคาที่เต็มเห็นตามสมควรครับ หรือ มาทำกับตัวแทนรายใหม่ครับรายใหม่เนี่ยครับประกันอาจจะสูงกว่าครับ ประกันที่เดิมครับเขาอาจจะมีความคุ้มครองที่ดีครับ แต่ว่าตัวแทนนายหน้าคนใหม่ครับเขาพยายามพูดในส่วนที่มันเสียครับ และทีนี้เวลาเราทำท่านท่านทำกับตัวแทนนายหน้าท่านใหม่ครับ เกิดท่านนะครับ บริการแล้วไม่ถูกใจครับ กลับไปทำกับตัวแทนนายหน้าท่านเก่าครับ มันก็จะมีปัญหาครับ ราคามันอาจจะดูดโดดขึ้นมาสูงขึ้นครับ แนะนำครับถ้าเกิดว่า ตัวแทนนายหน้าครับอ่ารายใหม่เนี่ยเขาอยากจะให้ ทำประกันกับท่านจริงๆครับ รอครับ รอให้ประกันของเราครับ จะหมดซะก่อนครับ โดยเฉพาะประกันรถครับ มีแค่ ปีเดียวก็ครบกำหนดแล้วแบบนี้ครับ รอใบเตือนสักหนึ่งเดือนสองเดือนก่อนครับ ให้ตัวแทนนะครับ ให้บริษัทหรือตัวแทนเก่าครับเขามาชี้แจงครับว่า อ่า ทำไมครับเราถึงอยากจะเปลี่ยนตัวแทนนายหน้าครับ เผื่อเขาจะได้ ชี้แจงครับ ข้อที่ เป็นประโยชน์กับท่านได้ครับ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเปลี่ยนตัวแทนนายหน้าใหม่ครับผม อย่างไรครับ มีข้อสงสัยครับ สอบถามในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยได้ครับ พิมพ์ Mahahengภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ